สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับสาขาหน้าอาชีวะนะคะ มีข้อมือมงคลนะคะ ปีเสียทั้งเส้นเป็นทอง 96.5 ทั้งหมดเลยนะคะ มาให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะคะ ก็จะมีตั้งแต่น้ำหนัก 2 สลึง แล้วก็ 1 สลึง แล้วก็น้ำหนัก 1.9 กรัมนะคะ ลูกค้า สำหรับแม่ค้า ขายของนะคะ ก็มาบูชาปีเสียเรียกทรัพย์นะคะ ไปไว้เรียกลูกค้าให้ได้นะคะ ลูกค้า ปีเสียเนี่ยเขาจะกินเข้าไม่ขายออกนะคะ เงินทองไหลมาเทมาค่ะ ก็ลูกค้าสนใจอยากชมสินค้าเพิ่มเติมนะคะ ก็แวะมาชมได้ที่สาขาหน้าอาชีวะนะคะ หรือโทรสอบถามเราได้ที่ 056-312-276 ค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ